เรียกไอติม โอ้ยไอติมเก่งๆขึ้นมาขึ้นมา โอ้โห ขึ้นมาเลย ไอติมมาเร็วๆโอ้เก่งมากเก่งมากเก่งมาก โอ้โหทำไมเก่งจัง ไอติมจะมาหาหมอใช่ไหมวันนี้ ไปเดิน เดินไปเร็ว ไม่ต้องลาก โอ้เก่งเก่งเก่ง โอ้เก่งมาก โอ้ย ลูกฉัน เก่งสุดๆเอาเลยวันนี้ ไหนให้พี่เบนยื่นบัตรไหนดูหน้าหน่อยคนจะมาหาหมอน่ะ เออเก่งอยากอยู่กับแม่ก็ปล่อยเชือกเลย
อยู่กับแม่
ฮะ เหรอเอาแค่นี้ก่อนเนาะสวัสดีค่ะ ไอติมวันนี้คุณไอติมมาหาคุณหมอใช่ไหม อ๋อเก่งๆนี่นี่ ไปไหนไปไหน อ๋อตะกร้าแม่ อ๋อมาพบคุณหมอใช่ไหมวันนี้ ไอติมเก่งมากพี่เบนก็พามา นี่ ตาบัว ไอติมเก่งมาก อย่างกับนักรบ นักรบนักรบของแม่ นักรบเป็นเซียนนั่นเซียนฮาวา เซียนฮาวา ไปพันแข้งพันขาเหมือนออกรบเลย เซียนเรา เซียนหมวยเซียนหมวย ฮัลโหลไอติม ไอติมจะไปไหน อยู่กับพี่เบนซ์สิโอ้กล้าเดินนะนี่ ทุกวัน หมอบกระแตอยู่ นักรบของเรา โอ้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  นักรบ
คุณสายยุทธเจ้าของโมจิติดต่อ
รบกับโรคภัยไข้เจ็บนะโอ้ยเก่งๆนะเจ๋แค่นี้ก่อนนะ คุณครูเบนสู้ๆอ๋อหมวยรับประกันนะนี่รับประกันคุณภาพ